คณะผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อสำรวจและติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงสนามการแข่งขันทั้ง 43 ชนิดกีฬาค่ะ ก่อนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรเกม 2558 ค่ะ ที่ห้องจุลมณี 1 โรงแรมเคปิแกรนด์จันทบุรี ได้จัดการประชุมและสำรวจสนามการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรเกม 2558 โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานกล่าวต้อนรับ ผู้อำนวยการกองแข่งขันกีฬาเป็นเลิศ ผู้อำนวยการกองบริการอาคารและกิจกรรมกีฬา ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์ และหัวหน้างานแข่งขันและทะเบียนกีฬาในประเทศ การแข่งขันกีฬาแห่งประเทศไทยในการเดินทางมาตรวจสอบ สนามแข่งขันในจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 2 หลังจากที่เคยมาตรวจแล้วเมื่อวันที่ 22 ถึง 23 พฤษภาคม 2557 พร้อมให้คำแนะนำและแนวทางปฏิบัติในแต่ละชนิดกีฬา วันนี้จึงมาตรวจติดตามความคืบหน้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 31 จันทบูรเกม ระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 มีนาคม 2558 โดยจะจัดให้มีการชิงชัยทั้งสิ้น 40 ชนิดกีฬา และ 3 กีฬาสาธิตครอบคลุม 9 อำเภอของจังหวัดจันทบุรี ท่ามกลางคณะผู้บริหารสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี ประธานชมรมกีฬา และผู้ฝึกสอนร่วมการประชุม และตรวจติดตามสนามการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในภาพรวมสนามการแข่งขันเกือบทั้งหมด อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จะปรับปรุงในส่วนรายละเอียดเท่านั้นสำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จะมีนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และนักท่องเที่ยวเดินทางมายังจังหวัดจันทบุรีเป็นจำนวนมาก จึงได้ร่วมรณรงค์ให้ชาวจันทร์ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับทัพนักกีฬา พร้อมนำสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดจันทบุรี ทั้งทะเล น้ำตก ภูเขา และสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกหลายแห่ง เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยใช้พัฒนากีฬาควบคู่กับการท่องเที่ยว